ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยนะทุกคนนะกับ Timeline Channel นะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ การ Plot แบบ นะทุกคน Plot แบบออกมาจากเครื่องปริ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ สาม หรือว่า เอ สี่ แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะมีวิธียังไง Plot ออกมาแล้ว แล้วก็จับมาต่อต่อต่อกันเพื่อที่จะใช้ ให้แบบ เพื่อที่จะขยายแบบให้มันดูใหญ่ขึ้นนะครับ ปกติแบบ วันนี้ต้องขออนุญาตใช้แบบนะครับ กับ ทาง เอฟ ซี ที่ที่ส่งมาให้ นะครับ มาสาธิตให้เป็นตัวอย่างครับ
Timeline Channel.
ก็คือสมมุติว่าเรามีแปลนหรือว่า Layout ที่มันใหญ่มากนะทุกคนนะ แต่เราต้องการขยายเพื่อที่จะให้ได้เห็นข้อมูล นะครับที่ชัดเจนนะทุกคน เรามีวิธีปริ้นยังไง มาดูกันนะครับ ก็คือ เราต้อง ใช้ Layout นะครับในเป็นตัวเป็นเป็นตัวช่วยนะทุกคนนะ เพราะว่าเราต้อง Plot แบบมีวิธีเดียวก็คือการ Plot แบบ on scale นั่นเองนะทุกคน นี่นะครับเขาจะมีอยู่เขาจะแบ่งเป็น สิบกว่าชิ้นเลยนะครับในสิบสี่ชิ้นนะ สิบสี่ชิ้นนะทุกคน อืมนะครับ เบื้องต้นให้ทุกคนมาที่ layout layout หนึ่ง หรือ layout สองก็ได้ layout หนึ่งนะครับ มาตั้งค่าก่อน อันนี้ผมดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น เอ สาม แล้วกัน อ่าเปลี่ยนชื่อเป็น เอ สาม เสร็จแล้วในที่นี้ สเกลของเขาเนี่ยเป็นหน่วยมิลหรือหน่วยเมตรนะ อืม เดี๋ยวลองเอาหน่วยมิลดูนะทุกคนนะ ว่ามันจะคือไม่มี ตัวเลขบอกเลยนะทุกคนนะ ไม่รู้เขา on scale หรือเปล่านะเนี่ยแบบ ไม่มีตัวเลขอ้างอิงเลยนะครับ เช็คระยะดูเซ สี่เมตร น่าจะสเกลมิลเดี๋ยวนะ สี่เมตร อ๋อสเกลเมตรทุกคนสเกลเมตร นี่เป็นสเกลเมตรนะ ถนนกว้าง สี่จุดศูนย์ศูนย์ สเกลเมตรนะทุกคน ถ้าสเกลเมตร นะครับ ให้เราไปที่ Layout เอ สาม ที่เราตั้งค่าไว้คลิกขวานะทุกคนนะ ไปที่ Page Setup Manager ตัวนี้นะครับ การตั้งค่าสเกลไปที่ อ่า ไปที่ Modify โทษที เอาใหม่ คลิกขวาไปที่เพจ Setup Manager นะครับ แล้วก็ไปที่ Modify นะครับ เลือกเครื่องปริ้นที่เราจะปริ้นนะทุกคนหรือว่าเราจะเลือกเป็น พี ดี เอฟ ไว้ก่อนก็ได้นะครับ Plot ไปเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็สั่งปริ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเครื่องปริ้นนะ เครื่องปริ้นที่รองรับ เอ สาม นะทุกคน ก็จะขึ้นอ่าผมเลือก เอ สาม ตรงนี้เลือกเครื่องปริ้นนะครับ ตรง Paper Size นี่เลือก เอ สาม นะ ส่วนตรงนี้ Plot Style Table นี่ก็คือผมเลือกเป็น Monochrome นะครับ เป็นขาวดำ ตรงนี้เลือก Layout นะทุกคนนะ เพราะเราปริ้นใน Layout ให้เขาจับ Layout ให้นะครับ ตรงนี้ถ้า Scale Made ตรงนี้ให้ทุกคนใส่เป็นพันนะครับ นี่พันมิลนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร คลิกโอเคไป คลิกปิดไปนะทุกคนนะ นี่เราก็จะได้หน้า Layout ออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนไปหา Title Box นะครับ Title Box หรือว่าเพื่อนๆจะมีดูของเขามีไหมไม่มี ไม่มี Title Box นะครับสำหรับเพื่อนๆไม่มีหรือว่าจะสร้างใหม่ก็แล้วแต่นะครับอ่าหรือว่ามีมาก็ก๊อปมาใส่ได้นะครับ Title Box นะครับ อันนี้สมมติเพื่อนๆไม่มีแล้วว่าจะสร้างเองนะครับผมแนะนำให้ไปที่นี่ ไปที่ New ตรงนี้ทุกคนนะคลิกนะครับ แล้วก็นี่มันจะมีให้เลือกอยู่ตรงนี้นะครับ Title Box ตัวอย่างนะครับ คลิกเอาจะเลือกแบบไหนในผมสมมุติว่าผมเอาตัวนี้คลิก Open มันจะอยู่อีกหน้าหนึ่งนะทุกคนนะมันจะเขาก็จะสร้างหน้าอ่าหน้าโมเดลมาอีกหนึ่งหน้านะครับ ให้ทุกคน Ctrl C ก๊อปนะครับแล้วก็คลิกขวาวางไปแล้วก็มาเปิดที่หน้างานเรา แล้วก็ Ctrl V คลิกวางไปก่อน นี่นะครับ เขาก็จะมาใหญ่นิดนึงนะทุกคนนะ เสร็จแล้วผมพิมพ์ เอส ซี ย่อสเกลเข้ามานิดนึง Layout เราอยู่นี่เมื่อกี้นะครับ ย่อดึงเข้ามาให้มันใกล้เคียงนะทุกคนนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วผม move move เข้ามา ให้เขาอยู่ในขอบเขตเส้นปะนะทุกคนนะ เวลาโปรแกรมอ่านเขาจะอ่าน อ่านในเส้นปะเส้นนี้นะครับ เวลาอ่าน Plot แล้วก็พิมพ์ เอส ซี ขยายสเกลนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง พิมพ์ R Enter คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ คลิกซ้ายปลายทางแล้วก็ดึงนะครับ ขยายให้มัน อย่าให้มันเกินกรอบนะทุกคน อ่า โอเค อยู่ในกรอบใช้ได้ เวลาปริ้นไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปที่ View นะครับ แล้วก็ View Plot เราเลือก Plot หนึ่งนะครับ ครั้งละหนึ่งนะคุณนะ ถ้าสอง Plot นี่ก็เราคลิกครอบเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสองหน้าต่าง คลิกสามนี่ก็สามหน้าต่างนะทุกคน ผมเลือกหนึ่ง แล้วคลิกวางครอบหัวสุดนี่เลย อย่าให้เลยหน้ากระดาษทุกคน เอาแค่ข้างในก็พอแล้ว เสร็จแล้ว ดับเบิลคลิก เพื่อนๆซูมดูงานเราอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนะ งานเราอยู่ไหนเอ่ย อืม ไหนละงานเรา โอ้ งานเราเล็กนิดเดียวนะทุกคน นี่ ลบทิ้งไป งานเราเล็กนิดเดียวนะครับ สมมุติว่าผมจะดึงสเกลตัว paper วันนะครับ paper หนึ่งนี้ออกมานะครับ ผมก็คลิกเลือกตรงนี้นะทุกคนนะ สมมุติว่าผมจะเอาหนึ่งต่อสองร้อย โอ้ ปรากฏว่าหนึ่งต่อสองร้อยนี่ คือถ้า layout เยอะๆนะทุกคนนะ เราต้องเลือกสเกลที่เยอะที่สุดเลยเนี่ย สมมุติว่าผมเลือกหนึ่งต่อสองพัน สองพันนี่ยังใหญ่นะทุกคน อันนี้สเกลเมตรหรือสเกลมิลวะเนี่ย โกหกหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองดูก่อน สมมุติว่าตรงนี้กี่เมตรวะเนี่ย ยังไม่มี มันคือมันไม่มีตัวเลขอ้างอิงนะทุกคนนะ สมมุติว่าถนนเส้นนี้ มีสเกลสักตัวก็ยังดี นี่ไม่มีครับ เพื่อที่จะเราจะได้ มีแต่ระดับ มีแต่ค่าพิกัด มีค่าพิกัดนะครับ ที่เราจะไปใช้กับกล้องนะทุกคน survey นั่นเอง เดี๋ยวนะ ผมลองใส่ dimension ดู สี่ เมตร ก็หน่วยเป็นเมตรนี่ หน่วยเป็นเมตร อืม เลือกสเกลเมื่อกี้หนึ่งต่อสองพันก็ยังเล็ก ผมเอาหนึ่งต่อห้าพัน หนึ่งต่อห้าพันยังเล็กนะทุกคน แสดงว่าพื้นที่สเกลของเราเนี่ย มันใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นสเกลหนึ่งต่อ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นมิลนะทุกคนนะ เปลี่ยนเป็นมิลนะ เปลี่ยนเป็นมิลก็คลิกขวาใหม่ ไปที่ Page Setup Manager Modify เปลี่ยนเป็นมิลตรงนี้ต้องหนึ่งต่อหนึ่งนะทุกคน นี่ คลิกตรงนี้ก็ได้ เลือกหนึ่งต่อหนึ่งนี่ Unit หนึ่ง คลิกโอเค ปิดไป หน่วยเป็นมิลก็ได้นะครับ นี่เราปิดไป เอามาใหม่นะครับ Ctrl C ครอบ Ctrl V อืม ดึงมาให้อยู่ในขอบเขตของเรานะครับ S C ย้ายสเกลนะครับ เข้าสเกลเหมือนเดิม อืม ดึงมา โอเคนะครับ เสร็จแล้วไป เลือก View View Plot เหมือนเดิมนะครับ ผมเลือกหนึ่ง Plot ไหนเออ ชิ้นงานเราอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนละ โอ้ อยู่นี่ ชิ้นงานเราอยู่นี่ คือถ้าหาไม่เจอนะ คุณให้ทำเหมือนผมนะครับ เส้นอ้างอิง หาเส้นอ้างอิงให้ได้ พอมา อันนี้สเกลมิลนะทุกคน ดับเบิลคลิก อ่ะ ใส่ เอ็ม เอ็ม จุด นี่ สเกลมิล นะครับ สเกลมิล สมมติว่าผมเลือกหนึ่งต่อร้อย อ่า ใกล้เคียงนะครับ ผมเอาหนึ่งต่อพัน หนึ่งต่อพัน หนึ่งต่อพันนี้ยังใหญ่ไปนิดนึงแล้วก็หนึ่งต่อ เนี่ยเมื่อกี้หนึ่งต่อพัน หนึ่งต่อเจ็ดร้อยห้าสิบ อืม ใกล้เคียงทุกคน หนึ่งต่อเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งต่อเจ็ดร้อยห้าสิบ น่าจะหนึ่งต่อเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งต่อหนึ่งต่อ นอกจากหนึ่งต่อเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็หนึ่งต่อพัน หนึ่งต่อพันก็ได้นะทุกคนนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนไปแก้ไขนะทุกคน ไปแก้ไขในส่วนของตารางช่องเอานะทุกคน ตารางช่องไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เราปริ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราลบ เนี่ยลบช่องพวกนี้ออกนะครับ เปลี่ยน ปริ้นมาเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือสเกลหนึ่งต่อ หนึ่งต่อ หนึ่งต่อพัน มันมีพัน มีพันสองสี่ด้วย พันถ้วนนี้ หนึ่งต่อพันถ้วน นี่นะครับ แผ่นที่สองให้ทุกคน Copy ตัวนี้เลื่อนมา ดับเบิลคลิก แล้วก็พิมพ์ P Enter แล้วก็เลื่อน เราไม่ต้องแก้สเกลนะคุณ เอาแผ่นที่สองนี่ นะครับ เสร็จแล้ว move มา Copy แผ่นที่สามมาวาง ดับเบิลคลิก พิมพ์ P Enter เลือก แผ่นที่สาม นี่นะทุกคน ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเลือกทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด สิบ จุดนะทุกคน ให้เพื่อนๆไล่ปริ้น ปริ้น เพื่อนๆอย่าไปปริ้นครอบ Windows นะ ให้ปริ้นที่นี่นะครับ สมมุติว่า ให้ปริ้นที่ Layout ให้ให้โปรแกรมเขาอ่านนะครับ ให้ Layout เขาอ่าน ท่านเพื่อนจะปริ้น เพื่อนๆก็กด Control P นะครับ หรือว่าไปที่ไฟล์ก็ได้นะ ไฟล์แล้วก็ Plot แบบนี้ นี่ Plot คือถ้าเราปริ้นในใน ในตรงโมเดลนะครับ แล้วก็แค่ preview ปริ้นออกมาเลยนะครับ เขาก็จะสเกลเขาก็จะออกมาตามที่เรา ได้เท่ากันเป๊ะๆนะครับ เพื่อนๆจะเอาแบบมาต่อกัน มันก็จะขนาดเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปริ้น กับ Windows นะครับ สมมติว่าปริ้น Windows อย่างนี้ ครอบอย่างนี้ มันก็ปริ้นได้แต่สเกลจะไม่เป๊ะนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเรากำหนดที่อ่า cursor อ่า cursor ของเราของของของ นี่นะครับ เรากำหนดที่ cursor ของเรา มันก็จะไม่เป๊ะนะครับ มันไม่เหมือนโปรแกรมนะครับ ที่เขาสามารถอ่านให้เรา เนี่ยเพื่อนๆ preview ได้เลย นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาเป็น เอ สาม เอ สี่ ก็ได้นะครับ ถ้าจะ เอ สาม ก็ เอ สาม เอ สี่ ก็ เอ สี่ พอปริ้นตัวนี้เสร็จแล้ว เพื่อนก็ move ตัวนี้มาให้มันอยู่ใน ให้มันอยู่ในกรอบ กรอบเส้นปะนี่นะทุกคนเห็นไหมเห็นเส้นปะนี่ไหมนี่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  นะครับ คือแนวที่โปรแกรมเขาคำนวณนะครับ คำนวณ คำนวณสเกลนะครับ เพื่อนๆก็จะได้สเกลที่เป๊ะๆสามารถเอากระดาษ เพื่อนๆจะตัดขอบหรือว่าเอามาต่อกัน ได้เท่ากันเป๊ะนะทุกคนนะ หรือว่าเพื่อนๆจะไป ตัดทีละแผ่นแล้วมาต่อกัน ในหน้ากระดาษ นะครับ เป็นแบบใหญ่ได้เลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับการตั้งค่า Plot แบบ ขยายแบบเอาสเกล ใหญ่ๆนะครับ มาต่อมาต่อ เพื่อที่ให้ กระดาษนะครับของเราจะได้ใหญ่ขึ้นขยายภาพ ให้ดูขึ้นโดยเฉพาะงานที่เป็น layout ใหญ่ๆนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับน้องๆที่เพิ่งกำลังหัดเรียนรู้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ